ดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นพลอยทับทิมสตาร์มีขาหกขาอยู่หน้าพลอยนะครับสีแดงกุหลาบ เข้มนะครับสวยงามนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับพลอยทับทิมสตาร์เม็ดนี้หนัก10 กะรัตนี่นะครับ มีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับมีเดือบเหมือนดวงตาคนนะครับเห็นไหมครับอยู่หน้าพลอยนี่นะครับเห็นไหมครับ นะครับ เหมือนดวงตาคนเขาเรียกดวงตาที่3หรือดวงตาสวรรค์ที่ส่อหายากนะครับ นี่มันเหมือนดวงตาแท้ๆเลยนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ธรรมชาติสร้างนะครับนี่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งดวงตาที่3นะครับ ที่หาไม่มีแล้วนะครับเม็ดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบสอหาพลอยเดือบดวงตาที่3หรือดวงตาสวรรค์มาเสริมบารมีนี่คือราชาแห่งดวงตาสวรรค์นะครับเพราะเป็นทับทิม นะครับสตาร์ธรรมชาตินะครับเนื้อแข็ง9นะครับส่วนมากที่พลอยที่มีเดือบดวงตาเป็นของทิเบตเป็นพลอยอาเกตนะครับแข็งไม่เกิน7นะครับนี่คือสุดยอดดวงตาที่3นะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับสมบัติผัดกันชมนะครับหายากมากนะครับผมอายุเยอะแล้วนะครับผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ถึงนำมาเสนอหาเจ้าของใหม่นะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเม็ดนี้หนัก10 กะรัตนะครับถูกใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับเห็นไหมครับเดือบเหมือนดวงตาคนเลยนะครับธรรมชาตินะครับมหัศจรรย์เหลือเชื่อนะครับที่หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เชิญไปทำหัวแหวนเสริมไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะพลอยทับทิมนี่นะครับคือราชาพลอยสรรพคุณคุณประโยชน์นะครับเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครอบจักรวาลนะครับผมอธิบายสั้นๆนะครับและนี่มีความพิเศษมหัศจรรย์มีเหลือบดวงตาที่3ที่เหมือนดวงตาคนธรรมชาติที่หาไม่มีในโลกนี้นะครับก็ยิ่งเสริมบารมีทวีคูณเพราะในตำราต่างๆทั่วโลกก็ได้เขียนนะครับพลอยที่มีเดือบเหมือนดวงตาคนคือดวงตาที่3ดวงตาสวรรค์จะช่วยป้องกันสัตว์ร้ายสัตว์พิษไม่มาทำร้ายและป้องกันวิญญาณสังสีเวสีไม่มา สิงสู่จิตใจแล้วก็ยังช่วยดึงโชคดึงลาภต่างๆมาให้แล้วก็ยังมีฌานพิเศษนะครับสามารถอ่านรู้จิตใจคนได้เลยไม่รู้ตัวแล้วก็มีดวงตาที่3ไปที่ไหนจะมีอันตรายจะมีลางสังหรณ์นะครับเห็นไหมครับสรรพคุณของดวงตาที่3นี่ครับเสริมบารมีดึงโชคดึงลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วยังป้องกันอะไรสารพัดเลยนะครับ <coughs> ผมกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับสมบัติผัดกันชมนะครับ ผมเรียนผู้ชมนะครับมีเงินก็หาซื้อที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับผมก่อนที่จะได้เม็ดนี้นะครับต้องมีบารมีถึงเจอนะครับเพราะทุกคนเขารู้คุณค่านะครับผมอายุเยอะแล้วนะครับผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับผมถึงนำมาเสนอนะครับเพราะฉะนั้น เรียนคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมที่ถูกใจ พลอยเม็ดนี้นะครับที่มีเดือบดวงตาที่3หรือดวงตาสวรรค์พิเศษเม็ดนี้นะครับ เชิญไปเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ แล้วเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ นี่ผมถ่ายในร่มยังใสเลยนะครับ หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ น้ำหนักไม่นิด10 กะรัตนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามเห็นไหมครับเดือบเหมือนดวงตาคนนะครับ ผมไม่เชิญราคาไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรมาเช็คราคาผมได้ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมนะครับ 0819071179 และ 0996197894 และเรียนคุณผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพลอยสตาร์เม็ดนี้ของผมนี่นะครับที่มีความพิเศษมหัศจรรย์มีเดือบเหมือนดวงตาคนที่ก็ดวงตาที่3เป็นดวงตาสวรรค์ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร และใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถามกูเกิลได้ลงเอาไว้เลยเฉพาะพระปางต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์ผมมีไม่ต่ำกว่า70องค์อลังการมากนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าปุ่มแซ่ตั้งผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 1,000 คลิปนะครับแล้วข้อสำคัญเรียนผู้ชมเมื่อไปติดตามชมภาพปางต่างๆตามที่ผมเรียนผู้ชมที่แก่ด้วยไพทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์เมื่อถามกูเกิลองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกูเกิลได้ลงไว้ไม่ต่ำกว่า70 องค์ ผมจะบอกข่าวดีเพียงเดียวผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะครับนำผ้าพันต่างๆ ผมวิดีโอใน YouTube ไปเสนอนะครับลงถูกที่ถูกจังหวะก็ได้เงินนะครับ เพราะของผมมีคุณค่านะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับมหาเศรษฐีถูกใจยินดีซื้อนะครับ เพราะมันเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วข้อสำคัญนะครับ ผมให้คุณผู้ชม 3% คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาล แล้วข้อสำคัญได้เงินนะครับ ผมไปต่อยอดสร้างโบสถ์คุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมเมื่อผมแซ่ตั้งได้นะครับ แล้วถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครับนะครับ 0819071179 และ 0961978894 ส่วนพลอยทับทิมสตาร์เม็ดนี้ที่มีความพิเศษมหัศจรรย์นะครับ มีเดือบดวงตาที่3สวยงามเม็ดนี้นะครับ เรียนผู้ชม นะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ เชิญไปเสริมไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ เนื้อพลอยก็เนื้อกึ่งแก้วนะครับ โปร่งใสนะครับ ชัดเจนนะครับ หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ ผมให้เชิญราคาไม่แพงนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่นะครับ สวยงามยิ่งไหมครับเหลื่อมเหมือนดวงตาคนเลยนะครับ แล้วก็มีสตาร์อยู่หน้าพลอย6ขาด้วยนะครับ หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับกำลังหาเจ้าของใหม่ที่มีบารมีซื้อไปเสริมบารมีทุกอย่างก็สมบัติผัดกันชมนะครับ สวยงามยิ่งนะครับเห็นไหมครับ เหมือนดวงตาคนเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ